อากาศร้อนพี่น้องคนมาเล่นน้ำหลายหลายรถแคมปิ้งก็มาหลาย พุ่นอยู่ท่าน้ำคนหลาย ไปทางพูนทางพุ่น มีร้าน มีแคมปิ้งมีหม่องขายไส้กรอกย่างมีขายน้ำขายหยัง แต่ว่าสาวกาฬสินธุ์บ่ย่างไป คนหลายพี่น้องคนมาเล่นน้ำ หม่องท่าเรือนี่ก็หลายนี่หม่องเขาเจ้าเอาเรือลงคนมาเล่นน้ำพุ่นน่ะ สาวกาฬสินธุ์ก็ มานั่งเบิ่งเขาเจ้าเล่นน้ำร้อนเดี๋ยวจั่งสิค่อยเอาขาลงไปจุ่มน้ำ อีนางนี่ย่างมาอันมีอันนั้นพร้อมพี่น้องมันมีห้องน้ำมีหยังอยู่นี่ใกล้ๆแล้วข้างหน้าก็เป็นร้าน อัน เขาเจ้าขายสำหรับนี่ล่ะหน้าร้อนฤดูหน้าร้อนนี่ล่ะ ขายเครื่องดื่มขายไส้กรอกย่างขายนั่นขายนี่ขายหลายแนวอยู่ คนก็สิหลายอยู่ แต่ว่าอันสาวกาฬสินธุ์บ่ได้มาเล่นน้ำดอกมาอันนี้ พาแม่ใหญ่ไปกินกาแฟแล้วก็เลยมา ก็เลยมานั่งเล่นพ่อใหญ่หนวด ว่าสาวกาฬสินธุ์หัวร้อนว่าซั่น แบบว่าสูนโมโหหลายนะหัวร้อนเพิ่นว่าเพิ่นเลยสิพาสาวกาฬสินธุ์มาเอาตีนจุ่มน้ำเพิ่นว่า <laughs> เอาเท้าจุ่มน้ำสิได้เซาหัวร้อนว่าซั่นว่าเพิ่นว่า <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็ย่างไปซื้อไอศกรีมให้อยู่บ่ทันได้มา มันก็ดีพี่น้องมันอยู่ใกล้แล้วก็มีห้องนงห้องน้ำแล้วก็หม้อง ซื้อนงซื้อน้ำมีพวกขายอาหารพร้อมเป็น คล้ายๆกับร้านอันนี่ล่ะร้านอาหารย่อมๆน้อยๆนี่ล่ะฟาดเมนู สิมีพวกสลัดพวกแฮมเบอร์เกอร์พวกไส้กรอกย่าง คนหลายอยู่คนก็มาเรื่อยๆพี่น้อง บางเที่ยพวกต่างจังหวัดเขาเจ้าก็มามันมาช้าบ่ค่อยมีหม้องจอด หม้องจอดรถบ่ค่อยมีมันหายาก แต่ว่ามันเหมาะพี่น้องมันเหมาะ มันเหมาะ แต่ว่าหม้องจอดรถมันหายากพู้นไปทางพู้นเป็นคล้ายๆหน้าหาดก็แม่นบ้านเราก็แถว หาดบางแสนแถวหน้าหาดอัน ทางอิหยังล่ะทางอันสัตหีบอิหยังนี่ท่าเรือไปจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเต็ม ฮะ